ซี ซีเน็ตอยากเข้าไปดูน้อง ดูเนี่ยร้องไห้ไม่หยุดเลย ไม่ร้องไม่ร้อง นี่นี่มามาม่าอุ้มน้องอยู่ นี่ดูดูดูเดี๋ยวนี่ดูดู ดูน้องลิน ดูดูดูน้อง เดี๋ยวมาม่าเดี๋ยวมาม่าจะป้อนนมน้องแล้ว ดูสิ น้องหลับปุ๋ยเลย ดูดูดูใกล้ๆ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  นั่น โอ้โอ้ยืนยืนยืน ยืนดูน้องเร็ว <laughs> น้องหลับไม่ตื่นเลย หลับเหรอ พี่ก็งอแงอยากจะเข้าไปหาน้อง เขาไม่ให้เข้าไป เขาไม่ให้เข้าไป ใครเข้าไปคนเขาจะจับ ให้หม่าม้าเข้าไปได้คนเดียว <coughs> ดูเท้าน้อง ซีนิธดูเท้าน้องดูเท้าน้องซีนิธลุกลุก ลุกมาดูเท้าน้องนี่ อุ้ย นี่ไง
โอ้
จุ๊บ จุ๊บ
ดูดู
เอาไหมเอาไหมจุ๊บไหม
เอ้ย
ซีนิธจุ๊บไหม จุ๊บจุ๊บเท้าน้องใหม่จุ๊บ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 เลย จุ๊บ
ไอ้ตัวชุบชุบของข้า
ไหนซีนิธลองเอามือเทียบกับเท้าน้องสิเทียบเทียบกับเท้าน้องสิ ว้าว
มาอยู่ในนี้
ใช่ไหม
ไม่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 อยู่ในนี้
ใช่เขาไม่ให้ซีนิธเข้าไป
ก็ไป
ใช่
ใช่ อืม เอ้า
นี่ไงนี่ไงดูเท้าน้องลูก
เดินเดินดม
ไง
เดินดู
โอ้ ดู
เล่น ด้วย